Your questions on IUU fishing with Command Center for Combating Illegal Fishing.
หลากหลายคำถามเกี่ยวกับ IUU Fishing กับสปมผ.กรมเจ้าท่าและกรมประมง
ผู้ควบคุมเครื่องจักรของเรือประมงแต่ละประเภท เจ้าท่ากำหนดให้ต้องถือประกาศนียบัตรชั้นใด
ผู้ควบคุมเครื่องจักรไม่ได้กำหนดชั้นประกาศนียบัตรตามประเภทของเรือแต่จะกำหนดตามขนาดของเครื่องจักรที่ติดตั้งในเรือดังนี้ เครื่องจักรที่มีขนาดไม่เกิน125กิโลวัตต์หรือประมาณ167แรงม้า ผู้ควบคุมเครื่องจักรต้องถือประกาศนียบัตรคนใช้เครื่องจักรกลชั้น2หรือประกาศนียบัตรชั้นที่สูงกว่า เครื่องจักรที่มีขนาดเกินกว่า125กิโลวัตต์แต่ไม่เกิน250กิโลวัตต์ หรือประมาณ168ถึง335แรงม้า ผู้ควบคุมเครื่องจักรต้องถือประกาศนียบัตรคนใช้เครื่องจักรยนต์ชั้นหนึ่ง หรือประกาศนียบัตรชั้นที่สูงกว่า เครื่องจักรที่มีขนาดเกินกว่า250กิโลวัตต์แต่ไม่เกิน750กิโลวัตต์หรือประมาณ336ถึง 1,005 แรงม้า ผู้ควบคุมเครื่องจักรต้องถือประกาศนียบัตรคนใช้เครื่องจักรยนต์ชั้นหนึ่งพิเศษหรือประกาศนียบัตรชั้นที่สูงกว่า เครื่องจักรที่มีขนาดเกินกว่า750กิโลวัตต์หรือประมาณ105แรงม้าขึ้นไป ผู้ควบคุมเครื่องจักรต้องถือประกาศนียบัตรนายช่างกลเรือชั้น3หรือประกาศนียบัตรชั้นที่สูงกว่า ติดตามหลากหลายคำถามเกี่ยวกับ IUU Fishing กับสปมผ.กรมเจ้าท่าและกรมประมงได้ใหม่ในครั้งต่อไป